ตอนนี้ ว่างจัดไม่รู้ว่าทำอะไรตอนนี้ เดี๋ยวดูครับมีคนจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่าความไร้สาระในชีวิต มีสาระขึ้นมาบ้างนิดนึง จากป๋าอุ้ยเราเนี่ยครับ
มันหนักอ่ะ
หนัก
เดี๋ยวต้องเป่า และผู้ประสบความสำเร็จแห่งการทำลูกโป่งก็คือ สะบัดขึ้น สะบัดขึ้น
เอาไหมเดี๋ยวเป่าขึ้น
กูว่าคนที่มาโทรเนี่ยไม่ใช่เราละ กูว่าเป็นเขาคนนั้น ดูดิ
โห เออ <laughs> อย่าให้มันแตกอย่าให้มันแตกนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย หนัก วันนี้อู้จะดังใน YouTube ครับ
เฮ้ยจริงสาย
โอ้โหหนัก
หนักเอาใหม่ เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่
Bubble Smoke cut หนึ่ง take หนึ่ง scene หนึ่งกล้องไป และนี่คือกิจกรรมยามว่างของ คนที่พยายาม เอาเฮ้ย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  และกิจกรรมยามว่างครับ take สองตุ้ย และกับกิจกรรมยามว่างของเราครับ take สาม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยค่อยค่อยค่อยเป่าเอาทุยตกแตกว่า
โอ้
ชูน้อย เครื่องฟันเป็น
Take ที่อะไรเนี่ย take ที่10พี่อุ้ยพัดของเรา โอ
โอ้้
ย
มันโดนอัน
ย
นี่
นี้อะ
ต้นไม่เป่าอย่างนี้วะ
หลีครับ เทคที่11ครับ
เออ
สะบัดเลยพี่
เฮ้ยไม่ว่าสวยอะ
เฮ้ยลูกสวยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยสวยสวยที่รักอย่าเป่าอย่าแรงดิอย่า
เกิดได้ผลแล้วครับพี่ รอต่อไป เทคที่12ครับ
หนักน้ำแล้วทีนี้ขึ้นยาก
ดูลุกขึ้นยืนดิ
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
โอ้โห
เทคที่13ครับ ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ต้องลุกต้องลุกใช่ไหม เอาอุ้ยเอาอุ้ย
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
โอ้โห
กูขอต่อ
เฮ้ยพัดช่วยได้เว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 ้ยโอ้โหไปนู่นไปนู่น
มีแตกมีหนึ่งลูกศรเลยนะ
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
กับยำว่างครับผม take ที่20ครับ take ที่20ครับโอ้โห
โอ้โห
LED ครับ
มันไม่ขึ้นบนเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ยสวยว่ะ
ให้พี่
ไม่ใช่ให้ปิดไฟ
อุ้ยไปแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ เอามืดตึ๊บมืดตึ๊บ
ยัง ทำน้ำยาอยู่
คัด2 slate 285 cut ที่3.8 ล้าน
มาละ โอ้
เจียมาบ้างทุเรศคัด อะไรอ่ะ
อุ้ย
มาละ
คัดที่4.5 ล้าน โอ้โห
น้ำเข้าหน้า
เทคที่3.8 ล้านมาแล้วครับ
มาละอุ้ยถ่าย
เฮ้ย
อุ้ยถ่าย
ตึ๊ดเดียวบ้านของเราครับตอนนี้ครับกับการทำ bubble smoke ผสมกับ เล่นดาว เฮ้ยมีมันได้อด มีพัดด้วยครับมีพัดเฮ้ยเฮียเจ๋งว่ะโอ้โห
หลังจากเมื่อกี้ได้ไปรอบนึงแล้วครับ
หลังจากเมื่อกี้นี้เราประสบความสำเร็จรอบที่3.8
ได้แล้วอุ้ยถ่าย
ล้านไปรอบหนึ่งตอนนี้เป็น take ที่4.6 ล้าน 4.6 ล้าน โอ้โหผมไปโดนเองครับ
แตก
ขออีกทีฮะขออีกที
ได้ลื่นหัวแตกแล้วป่ะ เจ๋ง ต้องให้เขาสะบัดเอง
หนักมากครับหนักมาก
มันหนักมันหนักมันหนัก
โอ้โห อันนี้ได้แน่นอนฮะ แต่ว่ารู้สึก นี่ครับเราไม่มีอะไรทำครับแนวทางของเรา bubble บวกครับ
อุ้ยตามไม่ทันสวยสวย
ปุ๊บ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  นี่ครับเราพัดขึ้นครับพัดขึ้นพัดขึ้นพัดขึ้นฮึบฮึบฮึบ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
take ที่ 4.7 ล้านครับเป็นอะไรที่เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากครับไม่มีครับ